ตัวลายนะเนี่ย เสียวเสียเหยื่อจังเลย อุ้ย กัด กัดตะไกลเลย อึ๊บ เรียบร้อยท่านผู้ชม ช่อนในรอบกี่เดือนเนี่ย รอบเดือนครับผม3 ไม้เท่านั้นหมายนี้ เรียบร้อยลงไปอยู่ในคอเลย เห็นไหม นี่ครับกบยาง เข้าไปอยู่ในคอเลยครับผม กับชุด PIONEER NINJA ครับผม นะฮะ ว้า นี่ <laughs> เรียบร้อย ว้าว โอเค เดี๋ยวไปดูต่อครับหมายนี้กัดจริงๆด้วยรอดแห้วเลย นะ ว่าทำไงดีวะเนี่ย ไม่ได้เอา gripper มาด้วย